สวัสดีครับวันนี้เจออีกนะครับกับโค้ชรัฐนะครับวันนี้โค้ชรัฐจะพาเพื่อนๆนะครับไป สอนวิธีการจ่ายค่าไฟยังไงครับให้ได้เงินคืนครับผมเรามาเจอกันเลยครับผมเรามาเข้ามาหน้าร้านค้าร้านนี้นะครับผม กดเข้าไปเลย จะเห็นไหมครับตรงนี้เขาก็จะมีจ่ายค่าน้ำค่าไฟเหมือนกันนะครับตรงนี้จะเข้าไปที่ Lazada นะครับ แต่นะครับเราสามารถเข้าไป ใน Shopee ก็ได้นะครับหรือ Lazada ก็ได้ครับทุกครั้งที่มีการจ่ายผ่านแอป Shopee หรือ Lazada นะครับเราต้องโหลดแอปมาก่อนนะครับแล้วก็ลงทะเบียนของ Shopee หรือ Lazada นะครับผมโอเคนะครับอันนี้ผมจะพาไปจ่ายที่ Shopee นะครับกดเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของเขาว่าคะแนนกี่คะแนนนะสูงสุดหกคะแนนนะครับผมแล้วก็เราเข้าไปอ่านข้อมูลนะครับรายละเอียดนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปด้านล่างนะครับ ขวามือนะครับกดเข้าไปเลยครับ ตอนนี้เขากำลังโหลดเข้าไปที่หน้าแอปของ Shopee นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับอันนี้นะครับเขาก็ไปหน้าที่ Shopee นะครับอันนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมวงกลมคือเติมเงินจ่ายบิลบัตรและเชื่อนะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้เขาจะมีหลายหลายอย่างครับที่เราจะจ่ายได้นะครับเช่น นะครับบิลค่าน้ำค่าไฟ บิลบัตรเครดิตนะครับแล้วก็ โทรคมนาคมนะครับแล้วก็ประกันสังคมก็จ่ายได้นะครับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับหรือจ่ายค่าบิลการศึกษาก็ได้นะครับอันนี้เราจะไปจ่ายค่าไฟนะครับกดเข้าไปเลยครับ อันนี้เขาก็จะมีบอกว่ามีจ่ายค่าการไฟฟ้านครหลวงนะครับแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผมอันนี้ แล้วก็จ่ายค่าน้ำก็มีนะครับผมอันนี้จะมีหลายอย่างนะครับแล้วก็อันนี้ผมจะไปจ่ายค่าไฟ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับกดเข้าไปเลยครับ เขาจะให้เราสแกนนะครับผมอันนี้เราจะสแกนกดเปลี่ยนไปตรงด้านล่างนะครับให้เป็น แล้วก็เอาบิลมานะครับแล้วก็ไปแนบอย่างนี้นะครับ อันนี้เราสักครู่นะครับ อันนี้บิลมันจะขึ้นมานะครับว่าต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับมันขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็ดูนะครับว่าบิลตรงไหมครับว่าค่าใช้จ่ายเราเท่าไหร่นะครับเขาจะมีบอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อตรงแล้วนะครับ เราก็กดออกได้เลยนะครับเข้าไปตรงนี้ครับกดคำว่าชำระเลยนะครับผม คำว่าชำระ ชำระเงินนะครับกดเข้าไปเลยครับ โอเคมันจะมาหน้านี้นะครับอันนี้เขาก็จะมีบอกนะครับว่าอันนี้นะครับ ค่าบริการนะครับอ่าราคายอดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่นะครับ นี่นะครับ วิธีการชำระเงินนะครับ Mobile Banking นะครับผมนี่นะครับที่เราผูกไว้นะครับที่เราผูกไว้กับธนาคารนะครับผม แล้วก็ถ้ามีส่วนโค้ดตรงนี้นะครับถ้าเรามีโค้ดส่วนลดนะครับเราสามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ Mobile Banking นะครับ นะครับ อันนี้นะครับเรามีให้เราจ่ายบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ Mobile Banking นะครับ อันนี้ผมจะจ่ายที่ Mobile Banking นะครับผม กดยืนยันนะครับ โอเค แล้วก็กด อันนี้นะครับเขาก็ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ Gmail นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ต้องใส่ให้ครบนะครับ ถ้าใส่ครบเสร็จปุ๊บเขาจะให้เรากลับกดคำว่า ชำระครับตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้มันก็เด้งไปหน้าที่แอปเรานะครับ แอป Mobile Banking นะครับ อันนี้ผมผูกไว้กับธนาคารกสิกรนะครับ เราสามารถผูกกับธนาคารได้ทุกธนาคารนะครับผม อันนี้นะมันก็กำลังลิงก์ไปนะครับ อันนี้ก็รอสักครู่นะครับ โอเค อันนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เลขที่รับอ้างอิงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคาที่เราจะจ่ายนะครับ ยอดนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ เรากดคำว่าต่อไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ กดอีกทีนะครับ ยืนยันนะครับ แล้วเรากดรหัสเรานะครับผม รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ วิธีการจ่ายนะครับ เห็นไหมครับ ยอดก็มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วเรากลับไปหน้าดูหน้าหน้าที่เราหน้าแรกนะครับ กลับไปที่แอปนะครับ กลับไปดูนะครับว่า รายละเอียดนะครับ มันจะมีบอกนะครับว่าเราจ่ายยังไงครับ ล็อกอินเข้าไปครับ เห็นไหมครับ มันจะมีประวัติที่การจ่ายของเรานะครับ ว่าจ่ายที่ Shopee นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็วิธีการชำระนะครับ ค่าไฟนะครับ ผ่านแอป Shop genix นะครับผม อันนี้ก็ขอฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้กับโค้ชรัฐด้วยนะครับ สวัสดีครับ